โอเค ไป วัดพระแก้วกันไหม
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ ใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอ ฉันและเธอ
โดยการเดินทางของเราเนี่ย คือเราจะต้องนั่งสามสามเพื่อที่จะไปลงที่ท่าน้ำนนท์ เสร็จแล้วก็นั่งสองศูนย์สาม ไปลงที่สนามหลวง ใกล้ๆกับวัดพระแก้วเดินไป นิดหน่อยก็ถึงแล้ว
วิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ ถึงจะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอให้มีสายตาหวานละเมอ ถึงจะสิ้นแผ่นดินนะเออ
ในที่สุดเราก็ถึงท่าน้ำนนท์สักที หลังจากที่นั่งมาประมาณชั่วโมงกว่า เหลือแค่รอให้สองศูนย์สามมา เรายังไม่เคยขึ้นสองศูนย์สามมาก่อน นี่เป็นสายรถเมล์ใหม่ แล้วก็เป็น เส้นทางใหม่สำหรับเรา ซึ่ง เรารู้สึกแบบว่าที่นี่ที่ไหน เราอยู่ไหนมากๆ เหมือนว่าคนขับจะขับออกนอกเส้นทางด้วย แต่สุดท้ายก็ ไปถึงที่หมายนะ มันแค่แบบ ที่นี่ที่ไหน ในที่สุดเราก็ถึงวัดพระแก้วสักที ถึงแม้ว่าเราจะลงรถผิดป้ายไปป้ายหนึ่งก็เถอะ เราเข้ามาไหว้พระกับเพื่อนหลังจากที่เจอกันแล้ว ถึงแม้ว่าจะเจอกันช้ามากเลยก็ตาม ไม่เป็นไร หลังจากที่ไหว้พระกันเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันออกมา แล้วก็ไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะนั่งเรือไปที่ ท่าเรือวังหลัง แล้วก็เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของศิริราช เรา ลอดอุโมงค์ไป ที่ไหนก็ไม่รู้สักที่ ขึ้นมาแล้วก็เดินไปทางฝั่งแม่น้ำ แล้วก็ซื้อตั๋วคนละ สี่จุดห้า บาท แล้วก็ รอเรือมา เข้าไปนั่งที่ว่างๆ ในที่สุดเราก็มาถึงกันสักที เราเดินผ่านวังหลังไปจนถึงศิริราช แล้วก็ซื้อตั๋วเข้ามาข้างในพิพิธภัณฑ์ ได้รับการอนุญาตให้ถ่ายแล้วนะ เขาบอกว่ามันถ่ายได้ ยังรู้สึกเหมือนเดิมเลยว่า ที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความสุดยอด เต็มไปด้วยความเป็นไปได้
ย่อมเป็นที่รู้กันอยู่แก่ใจ ว่าใครจะรักเธอยิ่งกว่าฉัน ตลอดโลกนี้มีเดือนและดาวเท่านั้น ที่สุดจะสรรเสกมา
เรากับเพื่อนลองจำลองเป็นแพทย์ศัลย์กัน เออ ให้ทายว่าเราเป็นคนไหน เอะเล่นได้นะอันนี้ เราเคยมากับโรงเรียนครั้งหนึ่ง เพื่อนเราก็เล่น ครั้งนี้มาเราก็เลยลองบ้าง
สนองให้ ห่วงใยใกล้ชิดคิดเพียงถนอม ไม่ยอมให้ช้ำระกำชะไหน ให้เกียรติเสมอ ยกเธอไว้เหนือผู้ใด ทอดทายกายใจ ให้ครองสัม
พอเยี่ยมชมเสร็จเราก็นั่งเรือไปที่ท่าเรือสาทร เพื่อที่จะนั่ง บี ที เอส แล้วก็ไปต่อด้วยรถไฟฟ้า แล้วก็กลับบ้าน เป็นการจบวันที่ดี เหนื่อยมาก แต่ว่าก็สนุกดี แต่ก็ยังแอบรู้สึกว่าพลาดอะไรหลายๆอย่างอยู่ คราวหน้าอาจจะมาอีก หรืออาจจะไม่แล้ว
หวังรักเธอยิ่งใหญ่ ไม่เคยชอบ